จะมาแจกสติกเกอร์นี่ฉลอง 150,000 subscribe ก็จะแจก 2 แผ่นนี้นะ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
ตอนนี้นะครับก็ช่องเราก็ถึง 150,000 subscribe แล้ววันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนล้อให้ทุกคนดูคือจะเอาล้อเขียวบักเงินเนาะนี่ล้อเขียวมาใส่บักทองล้อดำเราก็จะเอาล้อดำไปใส่บักเงินก็แค่เปลี่ยนล้อนะคลิปนี้คือ ประเด็นไว้คลิปนี้ก็คือผมจะมาแจกสติกเกอร์นี่ฉลอง 150,000 subscribe ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ นะก็งบประมาณนี้ก็จะแจก2แผ่นนี้นะ จำนวน15ท่านแล้วกัน15คนสำหรับใครที่อยากได้นะให้ไปเม้นที่โพสต์นี้เดี๋ยวผมจะโพสต์หลังจากที่ลงคลิปนี้นะผมก็จะโพสต์ว่า นี่บักเงินบักทองนะ2คันนี้แล้วก็ให้ทุกคนนะไปคอมเมนต์ว่า 150,000 subscribe แล้วก็จะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยก็ผมจะสุ่มแจกนะ15คนเท่านั้นนี่2แผ่นนี้นะอันนี้ก็เป็น V3 นี่ V3 เป็นสติกเกอร์ Darkeyes เนาะ V3 อันนี้ก็เป็น V4 นี่เพิ่งออกมาเลย สำหรับใครแบบสนใจเนาะอยากซื้อก็2แผ่นนี้100รวมส่งนะปลายทางแล้วใครสนใจก็สามารถทักเฟซผมเลย เทิดไมค์สกลก็อย่าลืมไปกดไลค์กันนะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ฝากติดตามที่เพจด้วยนี่เพจ Darkeyes โอเคก็ประมาณนี้แหละใครอยากได้ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์นะก็อย่าลืมพิมพ์ว่า150,000 subscribe แล้วก็จะพิมพ์อะไรก็ยินดีอะไรก็แล้วแต่นะก็ประมาณนี้ ใช่วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยน ล้อ นี่มาดูล้อนี่ล้อเขียวนะสำหรับคนที่แบบถามว่าพี่ล้อเขียวใส่แล้วมันจะ ถลอกไหมนี่มาดูรอย อันนี้คือรอยถลอกนะอาจจะเป็นเพราะ อะไรก็ไม่รู้นี่ประมาณนี้ นี่อันนี้เป็นรอยงัดยางเนาะก็อยู่ด้านล่างก็ประมาณนี้แหละ ส่วนล้อดำก็ปกตินะเป็นล้อโยโกยางคาเมล มาดูยางตัวนี้ อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะเป็นยาง 45/90 รู้สึกว่ามันไม่รู้อ่ะมันใหญ่ไปนะก็พอดีอ่ะแบบใช้งานทนๆเลยตัวนี้นี่ประมาณนี้ ตอนนี้ หลังจากที่ผมถอดไปนะมันอาจจะลูกปืนมันหลุดเนาะเพราะว่า ข้อเสียของดุมย่อนะคือแบบใช้ไปมันก็จะมีการสึกหรอเนาะของลูกปืนก็ประมาณนี้ก็คือเบ้ามันจะหลวมๆหน่อยแต่ตอนนี้ก็ไม่หลวมเท่าไหร่อ่ะรถมันกระชากเนาะ โอเค เราก็จะไปเปลี่ยนล้อกันเดี๋ยวขอตัวไปขันน็อตก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูทุกคนดูเนาะว่าเปลี่ยนแล้วรถจะสวยขึ้นไหมก็สำหรับคนที่แบบมีเวฟ110i ตัวใหม่เนาะนี่ ก็เป็นแนวทางให้ทุกคนแหละที่แบบทำรถแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใส่หรือจะแต่งอะไรดีเนาะ อันนี้ก็เป็นล้อเขียว ก็แนะนำก่อนที่เราจะเปลี่ยนล้ออันนี้ก็เป็นล้อเขียวขนาด 1.2 ยางก็ 45/90 นะครับก็จะเป็นตัวนั้น มัน ซึ่งผมเล่น step เท่ากันเว้ยโลก็เป็น 1.2 เป็น 1.2 แล้วก็ยางก็ 45/90 เหมือนกันนะครับตัวนั้นจะเป็นคาเมล ใช่ ตัวนี้จะเป็นยางซาตานครับเป็นลายซาตานนี่เห็นปะ ก็ลายสวยๆประมาณนี้ตัวนี้มันจะหนึบนะแบบเหนียวๆแบบหนึบๆแบบนุ่มๆอ่ะมันนุ่มตัวนี้เหมือนยางสนามเลยแต่สูบทุกวันนะตัวเนี้ยตัวนั้นไม่ค่อยสูบอ่ะยางบักทองเนี่ย ใช่วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนให้ทุกคนดูเนาะใช่ก็เปลี่ยนแค่ล้อแหละ ส่งมันก็จะสวยขึ้นนะสำหรับใครแบบกำลังตัดสินใจว่าจะใส่ล้อดำหรือล้อเขียวดี เอาตามความคิดเห็นผมนะผมว่าใส่ล้อเขียวเนี่ยมันจะทำให้รถสว่างขึ้นเว้ยเพราะรถมันก็เป็นสีมืดๆเนาะ ส่วนคันนั้นใส่ล้อดำมันก็จะดูๆเนาะ แต่ถ้าเอาล้อเขียวไปใส่มาดูกันว่ามันจะสว่างขึ้นไหมผมว่าน่าจะสวยขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไล่จุดเขียวไปเยอะแล้วนี่มาดูแล้วก็มีปลอกแฮนด์เขียว แล้วก็อันนี้ก็เขียว แล้วก็หัวเขียวท้องเขียวอะดูแล้ว นี่หัวเขียวแล้วก็ยางก็เขียว ท้ายก็เขียวอีก ต่อไปก็ล้อเขียวมันน่าจะสวยนะแบบเล่นโทนเขียวส้มดำเนาะส่วนคันนี้ก็จะเป็นดำมืดเลยแบบน้ำเงินดำใช่ ก็ ไปเปลี่ยนกันเลย ปัง โอเคครับเราก็ทำการใส่เรียบร้อยนี่ล้อเขียวกับสีส้มก็เข้ากันอยู่นะสำหรับใครที่แบบอยากใส่เนาะนี่ก็เป็นล้อเขียว อันนี้เป็นเขียวอ่อนเนาะส่วนของแต่งไอ้พวกชิ้นเขียวก็เป็นเขียวเข้ม มาดูคันนี้คันนี้ก็เป็นดำน้ำเงินเนาะก็เป็นดำดูแล้วไม่ใช่น้ำเงินดู ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปหาถ่ายรูปที่สวยเนาะแล้วก็เอามาลงช่องให้ดู ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปหาที่ถ่ายก่อนตอนนี้ก็ เป็นเวลาเที่ยงเนาะใช่ก็อย่าลืมไป นี่นะเฮ้ย ก็มีแค่2อันนะที่ขายอันอื่นไม่ขายนะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็นแก้วก็แถมกับเสื้อดร๊ากอายเนาะ ใช่นี่ใครสนใจก็2แผ่น100รวมส่งหรือใครแบบอยากไปลุ้นรับก็ไปที่ Facebook ก็อย่างที่บอกต้นคลิปนั่นแหละ โอเคเราก็จะไปถ่ายรูปกันไปวับไปเลยเราก็ดึงมาเรียบร้อยนี่เห็นปะ โคตรขึ้นเนี่ยแบบสีมันอยากได้เห็นปะสวยเลย ล้อเขียวทองล้อเขียวแล้วนะก็ตามคำขอจัดให้แล้ว โอ้ล้อก็ลื่นเช่นเคย เดี๋ยวผมจะเก็บภาพที่สวยไปฝากทุกคนเนาะสำหรับใครแบบถามเรื่องกล้องเนาะ อันนี้ก็เป็น Canon Mark II นี่ตรงนี้ Mark II นะไม่ใช่ตัวแรกนี่ Mark II ก็ 20,000 กว่าบาทเลนส์ก็ 3,000 เนาะ นั่นแหละ 3,000 กว่าบาทประมาณนี้ รวมๆก็เกือบ 30,000 นะแค่กล้อง ใช่ เดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูสวยๆเลย การถ่ายนะผมก็แค่เพิ่มสีสวยๆแล้วก็ถ่ายเนาะดูนู่นสวยวะ ไม่ได้มันซ้อนกันเดี๋ยวจะลองขยับเข้าไปอีกเพราะว่าจะทำเป็นปกคลิปเนาะใครที่แบบเห็นปกสวยๆก็นี่แหละรอติดตามเลยว่าผมจะถ่ายแล้วก็แต่งยังไงเนาะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงนะคือแบบดูดวงอาทิตย์ เห็นปะด้านบนอ่ะอยู่บนหัวเลยดูเงาก็รู้อ่ะใช่ ก็นี่แหละเงาก็ประมาณนี้มาดูว่ามันจะสวยไหมเวลาถ่ายตอนเที่ยงเลยดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางเลยเนาะ ใช่ออกไปชมกัน โอเค ผมก็ไม่ได้อะไรมากเนาะก็แค่แบบ ยังไงอะ หามุมสวยๆที่เราชอบอะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายตรงกลางดู ลองถ่ายหลายๆมุมดูเนาะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้นี่ถ่ายผมนะผมจะอยู่ในกล้องด้วยเอามาถ่าย อยู่ตรงนี้ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะก็จัดให้แล้วตามขอนี่ล้อเขียว อาจจะเห็นผมใส่นานๆเนาะเพราะว่ามันก็เข้ากันอยู่สีส้มเขียวเนาะ ก็เป็นแบบสไตล์ตอนแรกๆนะที่ผมแบบแต่งบักทองแล้วก็ผมใส่ล้อเขียวเนาะ ก็ประมาณนี้ โอเคขอกลับบ้านก่อนว่าตอนนี้โคตรร้อนเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดร้ากอายเนาะ อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ตอนนี้ก็สั่งท่อมาใหม่แล้วไม่ก็รอติดตามนะจะมีท่อคันนี้ใหม่เป็นท่อหมกคันนั้นก็จะเป็นท่อสูตรเนาะก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะมีผลงานเรื่อยๆ ใช่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปแล้ว กลับบ้านกัน ไป ใช่เลย เอาสักรอบไหมเดี๋ยวออกตัวให้ดูก่อนนั่นแหละ โอเคก็เมื่อกี้มือนะก็คือแบบยางตัวนี้มันเกาะโคตรดีอะมาดู อันนี้คือความตึงของยางนะก็นิ่มๆนิ่มๆอันนั้นก็ลมสุดแล้วแหละก็สูบมาเนาะใช่แกเมื่อกี้เวอร์แบบมันเกาะพื้นดีเกินไม่กล้าบิดไปไงโกนหงาย ใช่ก็ประมาณนี้แหละสำหรับรถเชงเนาะที่จริงเราต้อง burn นะแต่มันไม่ดีไงเราก็ไม่ควร burn เพราะว่ามันก็ผิดอยู่แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าไปทำตามนะ มันอันตรายด้วยแหละก็ไม่อยากเชงแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวเอาไปฝึกออกตัวใหม่ก่อนมันอันตราย <laughs> ก็ตกใจนะสองรอบก็เบอร์สองรอบเนาะก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ คือแต่ก่อนเห็นบ้าคลิปก่อนๆนะที่ผมแบบไปออกตัวเนาะมันจะแบบแต๊ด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 นึกว่ามันจะแต๊ดแต๊ดไม่แต๊ดแต่มันแม่นไปเลยโอ้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่ก็คือมันได้อยู่แล้วแต่เราต้องทำให้เครื่องมันร้อนก่อนใช่ก็ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเพราะตอนนี้ก็ขี่มาสักพักแล้วมันก็ทำลูกเนาะก็เปลี่ยนบ่อยกว่าปกติ นี่ก็เป็นบักเงิน ใช่ บักเงินล้อดำแล้วเนาะ ก็ดำมืดเหมือนเดิมแล้วเป็นน้ำเงิน น้ำเงินดู นี่ก็เป็นส้มอะไรวะบักทอง บักทองล้อเขียวสวยปะล่ะ ชอบนะที่ว่าเข้าก็ถ่ายรูปแบบดูแบบมีออร่าขึ้นแบบไม่ดูเหมือนเดิมนะแบบยังไงอะวิบวับประมาณนี้ก็ไปแล้ว คลิปนี้ไม่อะไรมาก